เปิดแล้ว
เออปูทะเล
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
ดีใจแฮ ง
สบายดีก่อนมาสิแก
สบายดี
สบายดี
ป้าลุง
มีตำพี่น้องตำทะเล
ตำปูทะเลสด
โอ้ยมื้อนี้ สามพ่อลูกพากันกิน กินบ่หยุดยั้งเลย กินให้อ้วนเลยเนาะ ไปสิอ้วนก่อนกันน้องดำกับน้องใหม่ เจ้าบ่กินบ่
ตำปูทะเลสด
โอ้ยเอามาอันเดียวหรอกบ่มีของมองแล้วนะ
เออปูอีสานอันนี้ปูทะเล
เดี๋ยว
ปูทะเลสด
ปูม้า
แซ่บๆปูม้า
แต่ว่าปูทะเลนั่นแหละ ป๊าดโต
ใช่ไหม
ถ้าใคร
กินมันเบิดทุกอย่างเด้อ
ไม่กินแล้ว รับรองเสียดายเนาะดำ
อ้าวมันกินบ่ได้เด้อ
กิน
<laughs> มีหอดปูอันมีหอดปูอัดพ่อ มีทั้งปูสดมีทั้งปูอัด
บ่เพิ่มเว้ย
จับดีๆแน่ อาจารย์หน่อยเลย
เอาเลย กินเลยบ่ต้องอย่าเพิ่มไฟอยากตัวใดจัดไปกิน
อ้าว กินผักพร้อม
มาพี่ บ่มักผักก็บ่ต้องกิน
เออน่ะ
เอาตามใจหมด
บ่แล้วต้องบังคับ
มีการบังคับมีบอกครับบ่บังคับ ใครบ่อยากกินผักก็บ่กินใครอยากกินแต่กุ้งแต่หมึกก็กิน ขอบใจลุงเนาะเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นไปธุระมาแล้วลุงเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องลุงบอยเพิ่นซื้อมาให้
น่ะเฮียเลยเลย
มีข้าวโพดมีหมึกมีกุ้งมีปู แล้วก็พวกมาครับมีมะเขือหมักถั่ว หมักฮุ่งหมักเล่นพี่น้องครบสูตร เป็นอะไร ตัวเป็นอะไร ตัวจัดไป ใส่เฮาชิมมันก่อน ลุงเพิ่นซื้อมาฝากพี่น้อง ตำทะเล แต่อันนี้มันทะเลมันครบสด เออ มีหอยแมงภู่นำ
อ่า
มีหอยแมงภู่นำ
เจ้าคือกิโลเธอ <laughs> เช้า
น้องดำจะเลี้ยวเบิ่งกับน้องใหม่ กระเป๋าเอาน้ำลังสิกินหลายกว่าเฮา
กินรถ บัว
ซื้อมือคนอยู่ในมือนี่แซ่บ ถ้าอยากก็ได้จานรถ
เอาจะได้ละ
<laughs> ตัวใดวะเลือกบ่ถูก ผักก็มีผักสลัด
กินไหม
จับจานยกขึ้นดู เบิดสามน่ะ
เอาจัดจาน อย่าเอาชุงสองเกลือเอาเลี้ยวไป
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
มันเหี่ย
เนอะเดี๋ยวมา
เลี้ยวไปก่อน
มันเหี่ยแล้วดิ
โป้ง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  โอ้ย ดูใจ มัก
อย่าญาติกันเด้อ
ผู้หนึ่งข้าวโพดอยากเอาคือกัน
เอ้ย กูได้กินจะ
มาขึ้นก็เอาอันอื่นเฮ้ย นี่เด้เนี่ยเอา หอยแมงภู่ก็มีครบสูตรของทะเลเลย
ก้มใส่แล้วตีเหอะ แซ่บอยู่บ่ เด็กๆยกโป้ให้
แซ่บ
สุดยอด
มีหยังบ้างที่พวกเธอไม่แซ่บ <laughs> แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างเนาะ
แซ่บทุกอย่าง
ทีมงานเฮาทีมงานกิน
กินอยู่บนมือบนเวน
กินอยู่บนหัวเดือน
กินแล้วเราไปหดสวนสองสวน
สามหมดแล้วสี่หมดแล้ว
สาม สี่สวนเลย
เออ
แบ่งกันเลยผู้ใดสิเข้าสวนได้กับเขา
สี่ กินแบบไปหดจวนนะเฮา
เขาจนเทิง
ตัวเทิงก็สิไปรุมหมอนี่
มันบ่มีน้ำห้องเขาจนเทิง ไปลุม กินไม่หงมันน่ะ
ปากแล้ว
อีจังอันนี้นะ
เฮาอิ่มเฮาเลย
จัง
ปลาหมึก
จุ่มเพิ่นเรากินได้ตลอดเฮาเลยยอมเพิ่นอยู่
เฮาใส่กินเนาะ เนาะดำเนาะไหมเนาะ
เฮาเลย กินตำแล้วเฮาเลยอิ่ม
จังอ่ะ
กินตำบักหุ่งกับข้าวแล้วอิ่ม
มันใส่กิน
พักกันละ
เนาะ
กินผักนะมันจังบ่เผ็ด
นี่ นั่นแหละนั่นแหละขาจังมันยังผิวดี สายเลาะกิน กินอยู่เที่ยงละน้อยพี่น้องมื้อนี้ กินอยู่เที่ยงละน้อย
เมื่อที่บ้านอยู่ดำ ดำ
ได้ยินบ่ล่ะสาวถาม
มา
ตายังเซ็งสิแนวกิน
เชียงหามาข้าวโพดบ่
สิไปซื้อให้กินนะคันอยากมันข้าวโพดนะเดี๋ยวนี้นะ กินบ่
อย่างในจำมันบ่
กินกาแฟอะไรดีกว่า
ไปใช้
เอากาแฟ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินให้หมดได้
โอ้ย
จัดรถ อย่าญาติกันอย่าญาติกัน ศึกแย่งกุ้งพี่น้องเอาไผดีไผได้ก็แล้วอย่าให้ถวยกันว่ำ ให้ถวยความก็บ่ เฮากินตัวอื่นพี่น้องเฮากินตัวผมมันกินง่าย
คุณไม่ได้แหละ
เอาคนละครึ่งเอาคนละครึ่ง
คุณไม่ได้แหละคุณได้
เสียงดัง
ฉันได้เองคุณไม่ต้องกิน
มีตัวเดียวนะบ่กุ้งนะ
หลายตัวแต่ว่า ยังเหลือตัวเดียวบ่จะ พากันญาติกัน ศึกแย่งกุ้งพี่น้อง
กินหมึก กินหมึกนำ
คือบอกว่านี่ก็พากันกินแหละกุ้ง จัดเลยไหม
อันนั้นแหละแซ่บไหม กินอยู่ไหนนี่กินอยู่ไหน
บอกกินมาโลดบ่ต้องไปย่าน
หันหน้ามา
ยามโลด บ่สิมุนไปหยังยามโลด
กินดิกระถิ่มลงปอง ก็สิหันนี่
ไปเอาลงบ่อนเก่า
บ่ตอนนั้นยังบ่ได้จับบ่เป็นหยัง บ่ให้อันนี้ก็ได้
คู่กัดกันนะพี่น้องเอ้ยวันบ่เห็นกันพะถามหากันนำกันไป นำขึ้นมาหอดเฮือนนำลงหอดเถียง
เดี๋ยวนี้เริ่มสนิทกันเลย
เพื่อนคนละรุ่น
อายุไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวนั้นได้ลองกินมึงดูลองยำโลด
ห้ามบอกอะ
เป็นหยังมันสุกเลย
เป็ด
เผ็ดอีกแล้ว
ขอกินน้ำก่อนบ่
ปูมาพี่น้อง
อุทัยเอ้อุ่นมือผู้มา
แพงแพงหกตัวร้อย
แข็ง
เออนั่นมันก็แข็งเหรอ นี่กินอะไรมันจงอ่อน
ย้ำ ทางนั้นมันแซ่บแซ่บทางในป้าน้องดำ น้องดำ
คนจะทำแบบนั้นลูก
ก็โทษนะป้าลุง
ขอโทษฝ่าลุง
อิ่มโพด
กินจะหมดมือ
หลายเถื่อกิน <coughs>
กินสองเถื่อแล้วนะ
เปลี่ยนบ่ดำ
สองหรือสามเดี๋ยวนี้
ทาน
คิดใหม่คิดใหม่
อ๋อ สามคือยังเขียวทอง
สามบอกของจอง
สาม
รสชาติ ซีแซ่บ
พี่ บอก มันจะคำว่า มาจากที่ผมให้กินที่เสีย
อยู่รักสามมาจ้ะ
สงสัยอยู่
แซ่บบ่เฮ้ย ตัวลุงจะซื้อมาหรือมันจะเนาะ15,000 กีบนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ทำราคาครับ ไอ้ละแม่ปูน
แล้วก่อนบ่าวลาพระเพิ่นบ่ซื้อมานะ สูตรละ15,000บาทหลายๆนึงน่ารักสาม แต่อันนี้ก็บ่ฮู้
อีกแค่นั้นแล้ว บอมันครบสุดดีเฮ้ย มันครบสุดดี ยืนหรือบ่
นะ เลย
ยืนมาขาล่า
ยังไม่ทันอิ่ม
เริ่มเผ็ดแล้วเนาะ
รสชาติไม่เหมือนเดิม
<laughs> รสชาติไม่เหมือนเดิมอีก
อิ่มแล้วไปน้องใหม่
<laughs> รสชาติไม่เหมือน อิ่มเนี่ยรสชาติไม่เหมือนเดิมต้อง มีแต่คนไทยพี่น้องไอ้อิ่ม
ลูกชายกกกับมันพอดวลกันบัด
โดนนะนี่มาครับพวกนี้
ฮะ
บ่ยอมแพ้ ต้องมากินน้ำ
เอากระปุก
อืม
มาไปบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิบ่ทันเขา
บ่ทันไปเดียว มันหมดแล้ว มันรู้จะมากไหม
กินโลดมะเขือก็แห้งกระแซ่บ
ดำ ดีๆลูกดีๆ
แล้วเอิ่มเธออ่ะบ่
อืม
สดน้ำมึงดู
เอามาพี่
เปิดหน้ามึง
กล้าชดบ่ ห้ามบ่กล้าเนี่ย สิลุกแล้วนะ
แล่นเลยดับเบอร์สิถ่ายต่อเลย <laughs> ตอน เอ้า คันยาผู้หนึ่งแล้วยาเบิดโดยได้
เกี่ยวกันดิ สิพากันแล่นเลย
จะเป็นหยัง
ต้องมากลับมาเอากับปูก่อน
เอาปูเนี่ย
เอาเอาสิเอาให้เอา เอา
ของใครเนี่ย
กินแล้ว
เดี๋ยว คนจะเอาไปเบิดดิ
อยากจะปั่นกัน กูอยากไปเบิดดี แจ๋ว
แสบแสบ
ตอนนี้อยู่เทียงนาพี่น้องเอ้ยโอ้ยผัวก็ขึ้นเทียงพอไปเลย
กินกับปูว่าเตรียมโดดเตรียม
มันอยู่
อร่อยมากๆเลย
แซ่บๆเนี่ย
อร่อย
10 นาที โอ้ยอยากไปก็ไปโลดาดำเลย
อย่าโตนอย่าโตนจังหน่อยเจ็บ
นั่งไว้ตัวที่ส่งนะ
อ๋อ ขึ้นปากแล้ว ปากเลยเด้อ ขึ้นปากแล้ว
เพชรเปิดเป็นนู่นนี่เนาะ
มันขึ้นปากแล้ว
บ่แม่นเพชรดอกเฮ้ย
ฮะ
เขาฮอน
เขาหอนเออ
เออ
ฮัลโหลเขา
ชื่อแล้วนะฮอน
ฮัลโหลเขาจะพิษเนาะเขาเพชร
เออ
อีแพ้แมนแลนแทนอาหารย่อย
ออดแอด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  ออดแอดออดแอดออดแอด
พี่จะมาทดลองพูด
โอเคพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
เอากับปูมาเอาขวางไปซื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง น้องสลาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพอกันกินน้ำพี่น้องสบายดี
เอากระปูให้ร้านใช่ไหม
เอา
เอาดิ
ปันกันคนละคะ
บ่ให้กิน
ดำ
ไปฮอน
อาจารย์ขึ้นไปไหวเด้อ
แอดออดแอด
กินแล้วก็ฮอนที่ว่ายังจะพี่น้องเลย
ดำอาจารย์ขึ้นไปไหว
ห้องอิ่มเนาะไม่ดีกินกับกิน
เห็นภาพเลย
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนตอนนี้กำลังมืดพ้นมาแล้วเนาะพายุอหยังอีเนาะมานี่เนาะ
พออยู่ที่โกน
เบิ่ง
ขอบใจสุขุสุคน ได้ยินยังอยู่เนาะพี่น้อง ลมพัด
ขึ้นไปไหว ดำขึ้นไปแก
กินหลับ